สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Monster Hunter Generation นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาทำ quest ห้าดาวในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็น key quest เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าตัวนี้ครับ Astalos ผมเล่นไปรอบนึงนะ แต่ว่าผมลืมอัดไง ผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ <laughs> โอเค เริ่มเลยแล้วกัน เฮ้ย ก่อนไปลืมกินข้าวแมว อืม อันไหนดีวะเนี่ย อันนี้แล้วกันนะ โอ้โห Astalos นี่เราเริ่มต้นจาก cutscene เลยนะครับ เริ่มต้นด้วย cutscene เลย เพราะว่ามันเป็นมอน เป็นมอนหลักของภาคนี้แหละ มันก็เลยต้องมี cutscene ให้ดูแบบเจ๋งๆหน่อย เอาแมลงมาตก เอาแมลงมาตกไดโนเสาร์กิน <laughs> ไงอย่างเท่อะ Astalos อ่า นั่นไงครับ ไดโนเสาร์เดินมากินแมลงแล้ว เจอเหยื่อ หืม อย่างโหด ถ้าดูจาก cutscene แล้วเนี่ย เราก็น่าจะพอรู้นะครับว่า Astalos เนี่ยเป็นมังกรสายฟ้า ที่ค่อนข้างจะเท่เลยนะ ผมว่ามันเท่มากๆเลยแหละ Astalos เนี่ย แล้วก็ยังเป็นมอนประจำภาคด้วยนะครับ ภาคนี้นี่มีมอนประจำภาคอยู่สี่ตัวนะครับ มี Astalos มีกาวินัส มีแกมมอสนะครับ แล้วก็ยังมีเจ้าตัวนกฮูก แล้วก็อาวุธของ ของมอนภาคหลัก ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อย่างดาบที่ผมใช้เนี่ยเป็นดาบธาตุน้ำก็ได้จากตัว ตัวอะไรวะ ไอตัวหมาจิ้งจอกอะ มังกรหมาจิ้งจอก เออผมลืมไปมันก็เป็นตัวภาคหลักเหมือนกันนี่ <laughs> เป็นตัวหลักประจำภาคเหมือนนี่ว่าตัวหมาจิ้งจอกอะ ก็มี Astalos มีหมาจิ้งจอก มีกาวีนัส แล้วก็มีนกฮูกสี่ตัวเนี่ยนะครับ ถ้าใครเล่นแล้วเนี่ย หาไม่เจอหามอนไม่เจอเนี่ยก็ให้กินอันนี้นะครับ มันก็จะแสดงตำแหน่งมอนให้ดูแป๊บหนึ่งครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่แมปสี่ครับ จะมีจุดชมพูขึ้น ตรงนั้นคือตำแหน่งมอนที่เราต้องล่านะครับ เป็นหรือว่าตำแหน่งมอนขนาดใหญ่นะครับ งับ งับ งับดิ โอ้โห งับอะไรล่ะ <laughs> ใช้ดาบจะไปงับอะไรมันได้ล่ะ เฮ้ย แหม รอบที่แล้วโหเสียดายมากเลย ไม่ได้อาจตัดหางให้ด้วยอ่ะ แต่รอบนี้ตัดหางเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตวัดดาบ ชับเข้าหัว Astalos มันจะรวมพลังไฟฟ้าไว้ที่หางมันนะครับ ถ้าเราตีหางมันได้เนี่ยมันจะสะดุ้งนะ นี่ไงตัดหางก่อนเลย เฮ้ยมันพุ่ง โธ่ผมวิ่งเข้าไปทำไมวะ ไม่รู้จักมอง <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหเข้าหางเต็มๆเน้นนวดหาง ตวัดดาบอีก ชับ Astalos นี่สู้มันมากๆนะ เป็น monster ที่เราสู้แบบมันน่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไง แต่คือผมเล่นสู้กับมันแล้วผมแบบโคตรมันสะใจ ชับ สับต่อเลย สับต่อ อื้อหือ หัวเด้งดิ สเต็ปพริ้วไหม <laughs> สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตี monster แล้ว monster เกิดการชะงักหรือกระตุกเนี่ย มันจะ drop ของที่พื้นนะครับ เป็นแสงวิงวิงขึ้นมาเราเข้าไปเก็บได้นะครับ บางทีก็จะเป็น item จากตัว monster เองนั่นแหละครับ เฮ้ยเฮ้ยผมจะตัดหางมัน โดยท่านี้ โหยไม่ขาดว่ะ อ่า นี่ครับ หางขาดแล้ว Astalos นี่หางมันไม่ได้ขาดแบบกุดไปเลยนะครับ มันขาดแค่บาง บางช่วงเฉยๆอะ เหมือนชิ้นส่วนมันขาดไปเฉยๆอะครับ เอ้ย หลบได้ กลับมาตวัดดาบ สับ โอ้โห ไม่ให้ตั้งตัวเลย นี่ครับ กระเด้งไปเลยครับ ฟันหาง จังหวะที่มันชาร์จพอดี หัวแตกอีก โอ้โห ฟันรัวๆฟันรัวๆ โอ้ยมันจะตายแล้วแหละมันจะเดินหนีแล้ว โอ้โหบินหนีไปได้ซะงั้น ไม่เป็นไรครับ โหนี่ดูของวิ่งวิ่งบนพื้นดิ <laughs> มันแอบผมไปนอนที่แมปหกนะครับ ผมจะรอให้มันนอนก่อนให้มันหยุดเดินก่อน นี่ครับหลับแล้ว อ่านี่เจอระเบิด <laughs> เตรียมระเบิดมาเพื่อจังหวะที่มันนอนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย หนึ่งลูกตรงนี้ อีกหนึ่งลูกก็ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็วางลูกเล็ก จุดชนวน โอ้โหเรียบร้อยระเบิด <laughs> ปีกแตกครับหนึ่งข้างครับแล้วก็เขาเขาแหกเอออะ หางขาดครับ รอบนี้ทำลายชิ้นส่วนได้ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ก็เนี่ยครับ Astalos ก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็น quest ระดับ low rank นะครับห้าดาวเอง มันจะเก่งขึ้นในในช่วงของ high rank นะครับก็ ดูปีกดีสวยไหมเหมือนผีเสื้อเลย โหขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ นอนตายตาหลับซะด้วยสิ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมน่าจะตีแกมมอสนะน่าจะเป็นช้าง โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ